สงครามมันไม่อาจเลี่ยงได้ บางสิ่งต้องถูกทำลายเพื่อจะถูกสร้าง พวกเราไม่ใช่เจได เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะ นี่เราไม่ได้อยู่ใน teaser Star Wars นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเรากำลังอยู่ที่ทานกะทอย คาเฟ่ที่สุดจะแสนเก๋ เต็มไปด้วยของสะสมต่างๆ นานาจากภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ที่เกิดจากคนรัก Star Wars ที่สุดของใจนั่นเองค่ะ พี่ป๋องเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าของทุกชิ้นที่อยู่ในร้านเป็นของที่พี่เขาสะสมเองมาตลอดระยะเวลา 30 ปีค่ะ จนรู้สึกว่าอยากจะแบ่งกันชมกับคนคอเดียวกันที่ชื่นชอบภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ร้านทานกะทอยจึงเกิดขึ้นค่ะ ทานกะทอยแปลชื่อร้านแบบตรงๆเลยนะคะ คือกินกับของเล่นนั่นเองค่ะ ซึ่งของสะสมบางชิ้นมีแค่ไม่กี่ชิ้นบนโลกนะคะ และก็หายากมากๆด้วย ซึ่งลูกค้าที่มาที่ร้านจะได้นั่งทานเบเกอรี่โฮมเมดและเครื่องดื่มหลากหลายเมนู ที่พี่เจ้าของร้านทำเอง ไปพร้อมๆ กับการนั่งชมของสะสม Collection Star Wars ร้านสวยของสะสมสวย ถ้าเป็นคนที่รักและชื่นชอบภาพยนตร์เรื่อง Star Wars เข้ามาที่ร้าน รับรองได้ว่าเปิดประตูเข้ามาแล้วต้องร้องอุทานว่า โอ้โห สุดยอด มีคาเฟ่ Star Wars ด้วยเหรอเนี่ย แบบเราแน่นอนค่ะ